มื้อนี้เป็นเมนูปลาค่ะ ปลาทอด แล้วก็ปลานึ่ง อันนี้นึ่งปลานิล ใส่ฟักทอง ใส่ฟักแฟง ใส่กะหล่ำผักกาดขาว กินผักเยอะๆ แล้วก็ปลาทอด เพราะว่ามีคนกินปลานึ่ง แต่คนมีบางคนไม่กินก็จะต้องทอด ทั้งทอดทั้งนึ่งเป็นสองอย่าง แล้วก็จะมีต้มจืดฟัก เป็นเมนูปลาค่ะ กินปลามื้อนี้ทั้งทอดทั้งนึ่ง ทั้งทอดทั้งนึ่ง เสร็จแล้วค่ะปลาทอด ทอดปลาสองโต ปลานิลสองโต สำหรับคนบ่กินปลานึ่งเนาะ ก็เลยต้องทอดให้คนที่กินปลาทอด เหลือปลานึ่งยังไม่เสร็จ หอมหอมเลยค่ะหนึ่งปลานิล หนึ่งสามโต ทอดสองโต เป็นปลาห้าโต เมนูปลามื้อนี้ กินกับเป็นหลักค่ะ ทำอาหารเยอะเพราะกินกับเป็นหลัก เสร็จแล้วหนึ่งปลาหนึ่งปลากระสุกแล้ว หอมเปิดขึ้นหอมแต่ผักอีตู หอมใบแมงลักเนาะหนึ่งปลา
กินรอมันเนี่ย
มีปลานึ่งปลาทอดก็ไม่พ้นส้มตำเนาะ อาหารสุดโปรด อีกคนยังไม่มา อันนี้คือรอบสุดท้าย ตำอะไรน้องออย เหมือนเดิม
นะคะ
เจ้าเก่าเหรอ
ใช่ครับ
เจ้าเก่า
น้ำปูปลาร้าพี่ออย
ปลาตั้งสามตัวไม่เอามากิน
อืมเดี๋ยวได้
เสียดายอะไรเอามากิน
เดี๋ยวกินไม่หมด กินนั่นแหละ